อีหยังอะพี่รักเนี่ยอีหยังเนี่ยคือว่าเกี่ยวเข่าค่ำมืดดึกเดือน
ว้ายถ้าลูกย่ามนี่มันคิ้วยาวเด้คิ้วยาว
โอ้ยเบิ่งเลย
เลือกบ่ได้เลือกบ่ได้
2 ทุ่มแล้วรถเกี่ยวหัวก็มาครับพี่น้อง
ไฟบังคับไฟบังคับ
ไฟบังคับโอ้ตายตายตาย กล้องก็บ่เห็น
บ่
โอเคอยู่เด็ด
คิดว่าบ่
เอาไอ้พ่อใหญ่รักน่ะไปมอบเขาแม่
คันจังซี่น่ะพ่อเฮ็ดนี่
มันบ่ได้เด้เจ้าบ่มอบเนี่ย
คันห่วงดีๆฮะ
เจ้าบ่มอบบ่ได้เด้เนี่ย
เว้ยคันสิมอบสิไม้ก็หัวเฮาตาเพิ่น
เอานี่เอา มอบเขามอบเขา
มอบ
โอ้ยตายแล้ว
มอบ
บ่ได้เขาพี่ศักดิ์แย้งไปด้วยนะ
เอ้ย นี่
เขามันเข่าแกต้องไปมอบนั่นน่ะ
ใช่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 
มันเกี่ยวไม่ได้นะนั่นน่ะเสียทิ้งหมดเลยนั่นน่ะเออมอบเขาด้วย
ไปเลยไปไปไป
เขามุ่ง
เอา
ว่าเป็นปุ๋ยก็ตานี่
ลองมึงลองมึงเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เออเฮ็ดไงเนี่ยเอ้ย
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านบ่คือบ่คือบ่คือ
ลงให้หน้าซะเอ้ย
เฮ้ย บ่ไหว มอบครับมอบแล้ว
เกอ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 โอ้ย
เออ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
มาพี่ทักเอ้ยของแท้นะมอบเขามอบเขา เอ้ย นั่นดอกจากแกนบ่นานบ่ นั่นดอกจากกันแทนบ่ นี่คนเคยเห็นนะเดี๋ยวพี่ศักดิ์เนี่ย
แม่แม่แม่
หัวหน้าฤาษีแล้วเอ้ย
เลขไฟอยู่ไหนเลขไฟอยู่ไหน
โอ้
โอ้ย
มอบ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 
แท้ เอาไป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 
เออนี่เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นของสิ
โอ้ตอนสี่
พ่อใหญ่รักว่างันพ่อใหญ่รักสิฟุบอ่ะเมา
แม่นแม่นแม่นเมาเลยโอ้ยถอยตามถังยาง
เออ
เสียเลย
นี่ของแท้มอบเขา
แค่นี่สิละสิละนี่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 ออกไปเลยเอาขาวดำไม่ต้องเอาไปดอกบ้านนั่นเอาไป เอาทำนี่ละทำนี่ละ โอ้ของแท้เว้ยเพิ่นเคยเห็นหน้าตัว
ของแท้น้องเนี่ยเคยเฮ็ดเนี่ยมอบเขาน้องแนวนี้
ตรงนี้นี่ตรงนี้
โอ้ยมันได้หูเดียว
หูเดียวได้
ไม่ได้พอสองสอบเลย
เอาอภิรักษ์เจ้าว่างันเจ้านั้นทีมเบฟได้มาขนาดเจ้าเมาเรานะ นี่เขาเห็นเป็นเว้นที่เขามอบเขาเห็นที่
ไปมอบให้หน้าเลยไปไปไป มอบให้หน้าเลยไป
เอา
<laughs>
เสียแผนดิ เอาบ่ได้อยู่แล้ว
นี่นี่นี่มัน